สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ผมอยู่ บริเวณใต้ด่วนพระรามเก้า ถนนศรีนครินทร์ พอดีด้านหน้าผมนี่มี จุดตรวจวัดควันดำของบกจร แล้วก็ การจราจรเมื่อกี้ติดขัด อย่างหนัก นะครับ อ่าพอดีมาจอดอยู่ในสวนสาธารณะใต้ ใต้ทางด่วนนี่แหละนะครับ แล้วก็สอบถามคนที่เขาโดนจับเนี่ย คือถามสองสามคนแล้วนะครับ ประเด็นคือเขาจับ จับทุกความผิด นะครับ ทั้งพรบขนส่ง ทั้งพรบจราจร ทั้งควันดำ นะ อันนี้มาแบ่งปันบรรยากาศ ดู พาไปดูด้านหน้า พาลงไปดู ไปดูข้างหน้าไป โอ้ ตั้งกล้อง อันนี้เป็นบริเวณใต้ด่วนพระรามเก้า เป็นจุดตรวจวัดควันดำ ก็เมื่อกี้ได้สอบถาม สอบถามรถที่จอดอยู่นะครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจจับเฉพาะควันดำนะครับ ตรวจอ่าพรบรถยนต์ด้วยแล้วก็พรบขนส่งด้วยนะครับ ดูดูสภาพรถติดด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพรถติดด้านหลัง สวัสดีครับ พาไปดูสภาพรถติดด้านหลัง นี้เป็นสภาพรถรถที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์ รถที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์ เอ่อวนลงมาจากมอเตอร์เวย์แล้วจะเข้าศรีนครินทร์ รถติดหนักมาก นี้แบ่งปันบรรยากาศ รถติดนู่นยาวไปยันนู่นครับ บริเวณนี้จริงๆแล้วมันมันมัน มองว่ามันมันไม่น่ามาตั้งบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้รถมันเยอะ รถลงจากมอเตอร์เวย์ก็เยอะนะครับเห็นไหมรถติดยาวเลยนะครับ ถนนสามเลน สี่เลนปิดไปเลนนึงเพื่อเอาไว้เรียกรถเข้าแล้วก็กรณีที่เรียกรถแต่รถมันติดยาวเลยนะครับ ยาวไปยันนู่น นะ แล้วอีกอย่างคืออ่าเรียก เหมือนกับว่าเรียกจับทุกพรบผมก็งงเหมือนกันคืออะไร บรรยากาศรถติด ให้น้องมานะไปดูหน้าด่าน ดูบรรยากาศรถรถที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์เห็นไหม นู่นในป่านู่นเห็นไหมนู่นนู่นนั้นที่วนลงมาจากมอเตอร์เวย์ติดหนึบเลย เพราะว่ามันจะโดนมันจะโดนรถบริเวณนี้กักไว้ แล้วเขาต้องเบี่ยงออก จริงๆแล้วบริเวณนี้มันมันไม่น่าไม่น่ามาตั้ง ก็ นี่ป้ายร้อยห้าสิบเมตรเพิ่งเอาไปกั้น นะ เนี่ยเพิ่งเอาป้ายไปกั้น เห็นเห็นเห็นสภาพการจราจรหรือยังครับ เห็นไหมครับ ติดหนึบนู่น นะครับ เพราะว่าเขาปิดเลน ปิดเลนแล้วถนนถนนมันขึ้นมาจากอุโมงค์พัฒนาการขึ้นมาจากอุโมงค์พัฒนาการ แล้วก็เลี้ยวมาจากถนนพัฒนาการนี่หนำซ้ำยังมาสมทบกับลงมาจากมอเตอร์เวย์อีก กลายเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมของ รถที่จะมุ่งหน้าเข้าบางกะปิ แต่กลายว่าโดน โดนปิดเป็นหนึ่งเลน นะครับ เฉพาะเลนปกติวันปกติอันนี้ก็วิ่งยากอยู่แล้วเลนเนี้ย ดูวิธีการตรวจวัด แบ่งปันบรรยากาศวิธีการตรวจวัดควันดำ มีการ จับ แผ่นป้ายทะเบียน มีการจับติดคอกมีการจับติดหลังคา มีการจับ รถ ป้ายขาวนำมาบรรทุก ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่รถขนส่งไม่ว่ากัน มันมีรถ ตอนนี้มันมีรถจอด ยังไม่ผ่านนะครับก็คือไม่ผ่านนั่นก็คือใช้รถอีกประเภท แล้วก็รถที่ เรียกว่าอะไร รถที่ ติดหลังคาและยังไม่จดแจ้งลงเขาก็เขาก็ดำเนินการนะครับ เพราะว่าจุดนี้เขาเรียกว่าจุด ตามป้ายที่เขาเขียนว่าจุดตรวจมลภาวะนะครับแต่อันนี้เขาเอาทุกอย่าง ครับ ตามความเห็นแล้วเขาเอาทุกอย่างนู่น นู่นสองคันนู้นนู่น สองคันนู้นนะครับไม่ผ่านนู่นคันนู้นก็ไม่ผ่านคันนู้นติดหลังคาคันนี้รถหกล้อเล็กขนแมคโครไม่ผ่าน ก็รอให้เจ้าของมาเคลียร์นะครับ ว่าจะให้ดำเนินการหรืออะไรยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะเมื่อกี้สอบถามคนขับรถไปแล้ว พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ จุดตรวจควันดำ ใต้ด่วนพระรามเก้าถนนศรีนครินทร์ ดูการจราจร ติดหนึบ ไหม นู่นติดหนึบ เพราะว่ารถลงมาจากมอเตอร์เวย์แล้วก็หลุดจากอุโมงค์พัฒนาการศรีนครินทร์ แล้วก็มาจากแยกพัฒนาการ มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับพอหลุดมาก็จะเจอด่านนี้ พอหลุดมาก็จะมารวมตัวอย่างนี้ซึ่งไปแออัดกันติดยาวไปนู่น เมื่อกี้ผมออกมาจากเส้นพัฒนาการก็ผมนึกว่าติดเพราะสาเหตุอะไรสุดท้ายก็มาเจอด่านควันดำ ที่มันเป็นมลพิษเพราะว่าเขามาเหยียบ เขามาเหยียบให้มันหมด เหยียบวัดควันดำนะครับ ตรงนี้ฝุ่นขโมงโขงเขงเลย จริงๆแล้วมันต้องมีการล้างท่อนะครับล้างท่อคือเบิ้ลเบิ้ลทิ้งก่อนสองครั้งหรือสามครั้งนะครับเบิ้ลทิ้งก่อน แล้วค่อยมีการตรวจวัด นะ เห็นไหมถนนเส้นนี้มันแคบ รถจะเข้าจะออกก็ยากนะครับ ถ้ามีกรณีเรียกรถสิบล้อหรือรถใหญ่อยู่ ก็ฝากผู้บังคับบัญชาด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ เปลี่ยนสถานที่ที่มันเหมาะสม มันเหมาะสมมากกว่านี้หน่อยเนาะ อันนี้ประชาชนเดือดร้อนนะครับประชาชนเดือดร้อนมากกว่านะครับ ประชาชนที่เขาเดือดร้อนมากกว่า เพราะถนนเส้นนี้รถมันเยอะ เนี่ยผมให้ดูการจราจร ต่อหน้าต่อตาแล้ว เดี๋ยวท่านจะหาว่าผมกล่าวหา นะครับ เมื่อกี้ติดหนึบกว่านี้อีกนะตอนที่ผมต่อแถวมาผมมาจากแยกพัฒนาการติดหนึบกว่านี้ ตอนนี้เริ่มระบายรถแล้วนะตอนนี้เริ่มระบายเมื่อกี้เรียกเกือบทุกคัน ที่เป็นรถกระบะรถหกล้อเรียกเกือบทุกคันเมื่อกี้ ตอนนี้เริ่มเริ่มคัดแล้ว ประเด็นที่ลงเพราะว่า มันมีรถที่โดนจับข้อหา ใช้รถผิดประเภทแล้วก็โดนจับข้อหาติดหลังคาเออ แต่จุดนี้มันเป็นจุด ตรวจมลภาวะ ครับ แต่รถที่โดนโดนข้อหา ติดหลังคา แล้วก็ใช้รถผิดประเภทนั่นก็คือรถหกล้อเล็กมาขนแมคโคร ผิดก็ว่ากันไปนะแต่แต่ที่ผมสงสัยคือ ก็รถรถดีเซล
เราจะ
รถดีเซลก็ถ้าถ้าเบิ้ลอย่างนี้ เบิ้ลอย่างนี้ก็คงไม่รอดนะใช่ไหม เบิ้ลอย่างนี้ก็คงทำใจ แบ่งปันครับแบ่งปัน ดูเรียกรถติด เรียกรถติด ใต้ ใต้ทางด่วนลงพระรามเก้าถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าบางกะปิครับ บริเวณที่ผมอยู่เนี่ยนะ เสือกบ้านพ่อมึงดิ <laughs> บ้านพ่อมึงดิเรียกเสือก นะครับ ถ้าถ้าสิ่งที่ผมทำเขาเรียกว่าเสือก แสดงว่าวันวันมึงหาแต่เรื่องชาวบ้านใช่ไหม อ่า เนี่ยถ้าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเขาเรียกว่าเสือกแสดงว่าสิ่งที่มึงทำอยู่ทุกวันนี้หาเรื่องชาวบ้านเขาใช่ไหม ฮะ ฟังชัดๆแยกประสาทให้ออกนะ ประเด็นคือ ผมลงมาสอบถามว่าไอ้รถสองคันนั้นโดนข้อหาอะไรเขาบอกว่าโดนข้อหาใช้รถผิดประเภทและอีกคันนึงโดนข้อหา ติดหลังคา อ่าแต่จุดนี้มันเป็นจุด ตรวจวัดควันดำเฮ้ มันเป็นจุดตรวจวัดควันดำนะครับแล้วบริเวณถนนนี่แน่นอนนี่ดูดูสภาพการจราจรดูสภาพถนนแหกตาดูก่อน ไม่ใช่สักแต่จะพิมพ์ นะผมอุตส่าห์ไม่อยากด่าใครแล้วนะ ถ้ามึงไม่อยากดูหรือว่าการนำเสนอของผมมันไปขัดหูขัดตามึงมึงก็ไม่ต้องเข้ามาดูมันง่ายไหม ง่ายไหม เออ จุดตรวจวัดควันดำผมไม่ได้บอกว่าไม่สมควรตั้งผมบอกว่าดูการจราจรดูการจราจรแหกตาดูการจราจร มันเป็นยังไง ดูสภาพการจราจรมันเป็นยังไง และประเด็นอีกประเด็นนึงคือการที่เขามาตั้งจุดตรวจวัดควันดำแล้วไปแจ้งข้อกล่าวหาว่าใช้รถผิดประเภทและใช้รถติดหลังคา แค่นั้นเอง มึงใช้สมองคิดหรือมึงใช้ ส้นตีนคิด ที่บอกว่าเสือก ฮะ มึงใช้อะไรคิด ผมลงมานี่ผมยังไม่ได้ไปคุยกับตำรวจไม่ได้ไปยุ่งกับตำรวจเลย ฮะผมยืนอยู่นี่เนี่ยยืนอยู่บนใต้สะพานด้วยนะไม่ได้ไปใกล้ตำรวจเลยเลยเห็นไหม ปล่อยให้เขาทำงานไปเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ปล่อยให้เขาทำงานไป ผมไม่ได้ไปยุ่งกับตำรวจไหม ฮะ แล้วบ้านมึงเรียกว่าเสือก แล้วถามเหอะทุกวันนี้มึงทำอะไรบ้าง ฮะ ผมถามหน่อยทุกวันนี้มึงทำอะไรบ้าง มึงบอกว่าผมเสือกอ่ะ ผมมานำเสนอ อยากให้มันดีขึ้น มึงเข้าใจคำว่านำเสนอไหม อยากให้มันดีขึ้น การตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือว่าด่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของประชาชน มึงเข้าใจความหมายไหม สิ่งที่มึงคิดมึงอาจจะคิดว่าตั้งเพื่อผลประโยชน์ตั้งเพื่อเรียกรถผมไม่รู้แต่มึงอย่าลืมนะว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความลำบากความเดือดร้อนของประชาชนด้วย มึงเข้าใจไหม ฮะ อุตส่าห์จะไม่ด่าใครแล้ว โอ้ นี่อุตส่าห์แบบว่าลงมานำเสนอนะครับไม่ได้ไปก่อกวนไม่ได้ไปพูดคุยไม่ได้ไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เลยลงมานำเสนอยืนอยู่เฉยๆแล้วก็หันกล้องไปมาไม่ได้ไปพูดคุยไม่ได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแค่แบ่งปันบรรยากาศรอบๆให้มึงดูดิมึงแหกตาดูรถติดขนาดไหนมึงแหกตาดู มึงเห็นไหม มึงแหกตาดูนี่นู่น รถติดยาวไปยันอุโมงค์หรือมึงเห็นไหม ติดเพราะอะไร ที่ติดเพราะกลวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดเพราะกลวยติดเพราะยืนดักอยู่เนี่ย เออแล้วมึงบอกว่าเสือก โอ้โห เอาสมองส่วนไหนคิดวะที่อยากรู้อ่ะ เห็นไหม เนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่รถคันนี้คันเดียวจอดอยู่เลนนึงรถที่เขาวิ่งมาเขาก็ต้องเบี่ยงออก รถที่จะวนขึ้นมอเตอร์เวย์เขาก็ต้องเบี่ยงออกวนไปนู่นเห็นไหมมึงเห็นไหม ไปแล้วหกล้อที่บอกว่าใช้รถผิดประเภทไปแล้ว ถ้าถ้าจะให้ผมจี้จริงๆนะ ผมจี้ได้มากกว่านี้อีกแต่อันนี้ผมให้เกียรติเพราะบกจรเนี่ยด่านควันดำถามว่าผมสนับสนุนไหมผมสนับสนุน แต่ผมอยากทำให้มันดีกว่านี้นะครับ ประชาชนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน นะ ควันดำก็ควันดำไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตั้งด่านควันดำไม่ได้นะอย่าไปหาตั้งนะมันไม่ดีนะได้พูดสักคำไหม ฮะ โอ้ นะ แกอย่าแก่กะโหลกกะลานะครับ แก่ให้มีคุณค่าหน่อยอย่าแก่กะโหลกกะลานะ มึงอยู่มาจนแก่ป่านนี้แล้วมึงเคยทำอะไรให้กับส่วนรวมบ้างอ่ะผมถามหน่อย ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เห็นไหมนี่แค่นี่แค่ไม่มีด่านเรียกเห็นไหมนี่เขาไม่ได้เรียกนะแต่ดูสภาพการจราจรไม่ว่างเลยเห็นไหม นี่แค่ไม่ได้เรียกรถนะนี่ขนาดไม่ได้เรียกรถนะแต่เมื่อกี้ที่ผมมานู่นผมติดอยู่ปากอุโมงค์พัฒนาการ อ่ะคุณคิดเอาแล้วกัน คุณคิดเอาแล้วกัน นะ เพราะว่าเส้นเนี้ยการจราจรรถมันเยอะรถมันแน่นทั้งวัน โอ้ ตาย ที่ประเทศมันไม่ไปไหนมาไหนก็เพราะมีพวกแบบนี้อยู่ไงครับ พวกที่เห็นแก่ตัวพวกที่เห็นแต่ อาจจะเป็นผลพลอยได้หรืออำนาจหน้าที่หรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างอ่ะ แล้วสิ่งที่พวกเราทำมันไปขัดผลประโยชน์กับพวกมันไงมันเลยเกลียดพวกเราอันนี้ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจ เห็นไหม พอไม่มีการเรียกแล้วรถมันไหลไหมอ่านี่ขนาดไม่มีการเรียกรถยังต่อแถวกันยาวเลยเห็นไหมนี่ขนาดไม่มีการเรียกรถนะเห็นไหม ยังต่อแถวกันไม่มีว่างเลยเห็นไหม แล้วเมื่อกี้เรียกรถเรียกรถเรียกรถนู่นตัดเลนสองเลนสามกลวยตั้งอยู่เลนในสุดก็นู่นนู่นกลวยตั้งอยู่เลนในสุดเมื่อกี้เนี่ย โอ้ สุดจริง อันนี้มาดีๆนะมาคุยดีๆนะมานำเสนอ ไม่ได้มาหาเรื่องไม่ได้มาก่อกวนนะครับไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยืนบนฟุตบาทด้วยเนี่ยยืนใต้สะพานเลยฟุตบาทใช่ไหม ไม่ได้ไปเดินบนฟุตบาทด้วยซ้ำไปผมก็ไม่ได้อยู่บนฟุตบาทด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า เอาพื้นที่ไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่นู่นกลวยล้มอยู่ข้างในนู่นเห็นไหมนู่นเราซูมให้ดูกลวยล้มอยู่ข้างในนู่น นู่นอยู่หลังรถเมล์นู่นนู่น กลวยล้มอยู่นู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่น นู่นเห็นไหม ดูนะ นู่นอยู่หลังสิบล้อนู่น นู่นกลวยล้มอยู่เกาะกลางถนนนู่นนู่นอยู่กลวยอยู่ในสุดนู่นเห็นไหม กีดขวางการจราจรไหม นู่นเลนในสุดนู่นกลวยล้มอยู่ข้างในนู่นนู่นเห็นไหมนู่น เพราะเขาเอากลวยไปกั้นเลนนู้นไว้ด้วยนู่นเลนในสุดนู่น เห็นไหมนี่ตั้งนานแล้วไม่มีการเรียกรถรถยังติดเลยเห็นไหมหนุ่มกลวยล้มสามอันแล้วหนุ่มสองอันสามอันแล้วหนุ่มเห็นไหม เห็นกลวยล้มไหม นู่นรถอยู่เลนในนู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่นเห็นไหม ล้มกีดขวางถนนอยู่เลนในสุดนู่นสองอันแล้ว ไม่รู้คันไหนจะลากกลวยไปคอยดูเหอะอ้าวคอยดูเหอะเดี๋ยวจะมีคนลากกลวยไป ไปแล้วกลวยหายไปแล้วนึงใครลากไปวะ เห็นไหม เห็นกลวยล้มอยู่เลนในสุดไหม นะผมนำเสนอนะครับ ไม่ได้ขีดขวางไม่ได้ขัดขวางนะครับ อันไหนที่มันถูกต้องอันไหนมันควร ก็ควรปฏิบัติก็ควรทำ นะครับ หลักๆอ่ะในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือว่าด่านก็แล้วแต่นะครับเขาบอกแล้วว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัย คำนึงถึงความ เดือดร้อนของประชาชน นะครับ จริงๆแล้วบริเวณนี้มันไม่น่าตั้งนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยบริเวณนี้ไม่น่าตั้งเลย ดูสภาพการจราจรนี่ขนาดไม่มีด่านเห็นไหมถนนไม่เคยโล่งเลยนี่ขนาดไม่มีด่านนะ เมื่อก่อนนี้ไปตั้งอยู่ถนน ถนนตัดใหม่ ร่มเกล้าตัดใหม่ กรุงเทพกรีฑา ผมขี่ผ่านทุกวันเพราะว่าการจราจรมันไม่ติดขัดผมขี่ผ่านทุกวันผมไม่เคยลงนะครับ แต่ตอนนี้คือถนนเส้นนี้มันไม่ควรมันไม่เหมาะที่จะมาตั้งถนนเส้นนี้ ก็เลยแวะลงมาดูแล้วก็ไปสอบถามรถที่จอดอยู่ด้านในว่าเขาโดนอะไรกันเพราะว่ามีการจอดรถ จอดรถอยู่ด้านในนู้น ไปไปแล้ว เมื่อกี้มีจอดรถอยู่ด้านในสองคันเห็นไหมที่ผมถ่ายให้ดูครั้งแรกเห็นไหม มีรถจอดอยู่สองคันคันนึงโดนข้อหาติดหลังคา อีกคันนึงโดนข้อหา ใช้รถผิดประเภทก็คือเอาหกล้อมาขนรถแมคโครเล็ก ผมถามเจ้าของรถแล้วว่า เขากำลังไปคุยอยู่ ฮะพอหันไปทีหายแล้ว นะ ไอ้รถหกล้อคันนี้ก็ไปแล้วรถสิบล้อขนขนรถเกี่ยวข้าวเมื่อกี้ก็ไปแล้ว เนี่ยถ้าถนนมันโล่งๆมันก็จะไหลใช่ไหมถ้าถนนโล่งๆมันก็จะไหลใช่ไหม เลนในสุดกลายเป็นว่าวิ่งไม่ได้แล้วเพราะว่ากลวยกลวยมันล้มขวางถนนเลนในสุดล้มถนน ควายมันไอ้กลวยที่เขาไปตั้งอยู่กลางกลางเกาะเลนในสุดมันล้มขวางถนนเห็นไหม เลนในสุดกลายเป็นว่าวิ่งไม่ได้แล้วนู่นเห็นไหมเป็นกลวยสองอันล้มไหม วิ่งไม่ได้แล้ว คือผม ผมเข้าใจนะไอ้ไอ้ไอ้คนที่คอมเมนต์ว่าผมไปเสือกผมไปป่วนนี่ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่า ส่วนหนึ่งมันอาจจะเคยทำมาหากิน แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเจอพวกผมเนี่ยมันทำมาหากินไม่ได้มันเลยเดือดร้อนอันนี้ผมเข้าใจ นะ แต่สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ทำเพื่อพวกมึงผมทำเพื่อส่วนรวมนะครับอยากให้ส่วนส่วนรวมได้เห็นได้รู้ เห็นไหมกลวยล้มอยู่เห็นไหม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ้าที่จะนำมาให้ นะ ผม อ่ะดูผมให้ดูก็ได้บริเวณที่ผมยืน
น้ำให้ด้วย
ไม่ได้เข้าไปกีดขวางนะไม่ได้เข้าไปใกล้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไม่ต้องบอกว่าผมเสือกไม่ต้องบอกว่าผมไปหาเรื่อง ตามนั้นนะ
จะไม่มีอะไรครับจบไลฟ์ครับเดี๋ยวไปต่อ
นี่ นะ ก็ฝาก ฝากท่านดูการจราจรนิดนึงนะครับด่านควันดำนะผมสนับสนุนไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่ไม่ไปบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าตั้งด่านควันดำอย่าไปหาทำด่านควันดำผมไม่ได้บอก ผมสนับสนุนแต่หาบริเวณที่มันเหมาะสมมากกว่านี้หน่อยนะครับบริเวณตรงนี้เป็นไปได้อย่าอย่าเลยดีกว่านะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้ผมเดินทางทุกวันผมสัญจรผ่านทุกวันตรงนี้มันบ้านหน้าบ้านผม ผมรู้ว่าบริเวณตรงนี้รถมันเยอะขนาดไหนเฉพาะรถที่ลงมาจากทางด่วนเนี่ยวนลงมานี่ก็ติดไม่รู้จะติดยังไงแล้วไหนจะหลุดจากอุโมงค์ขึ้นมาอีกไหนจะมาจากเส้นพัฒนาการอีกมันเยอะครับบริเวณเส้นนี้นะครับยิ่งท่านมาเรียกรถติดเลนด้วยหายห่วงเลย ติดหนึบ นะครับ โอเค ส่วน ส่วนรถสองคันที่โดนข้อหาที่บอกว่าใช้รถผิดประเภทแล้วก็ใช้รถติดหลังคาไปแล้วนะครับน่าจะออกใบสั่งนะ จริงๆแล้ว ด่านควันดำนะ แต่ก็ยังว่าแหละเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ทุกพรบนะครับก็เหมือนกับ ตำรวจที่สภ.พรหมบุรีรายล่าสุดที่บอกว่าจับทุกพรบจับทุกข้อหานะครับ จะจับแม้กระทั่งคนนั่งแคป ไม่คาดเบลต์ นะ ถ้าถ้าเอาแบบนั้นจริงๆเนี่ยประเทศไทยอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเอาแบบว่าคนนั่งแคปต้องคาดเบลต์ทุกคนเนี่ยประเทศไทยอยู่ไม่ได้หรอกครับ ต้องไปบอกผู้ผลิตรถยนต์ว่าถ้าผลิต กระบะแคป ต้องติด belt มาให้ด้วย นะครับ มันถึงจะถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่ามา ตั้งกฎหมายแล้วจะมาจับเอาประชาชน เพราะรถกระบะแคป คนเขาไม่มีตังค์เขาเลยซื้อแคปนะครับ ถ้าเขามีตังค์เขาก็ซื้อสี่ประตูขี่กันแล้ว นะใช่ไหม ไม่งั้นก็ซื้อรถเก๋งขี่แล้วเออรถเก๋งมี belt ทุกที่สี่ประตูมันก็มี belt ทุกที่แต่กระบะแคบ มันถูกกว่ารถสี่ประตูและมันใช้ได้อเนกประสงค์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ใช้รถ กระบะมาก และกระบะที่ คนใช้มากที่สุดก็คือกระบะแคบ เวลาไม่ได้ไม่ได้บรรทุกของก็ พาญาติพี่น้องพาครอบครัวไปนู่นมานี่นะกันแดดกันฝนได้ใช่ไหม ตามนั้นนะ ก็มานำเสนอไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนพวกที่มีปัญหาก็ไปไกลๆนะ ทางใครทางมันผมมีหน้าที่นำเสนอ ในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนเราไม่มีเจตนาไปก่อกวนป่วนด่าน หรือสร้างความรำคาญ มานำเสนอในสิ่งที่เราเห็นว่ามันควรที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขแค่นั้นเอง โอเคนะครับขออนุญาตเดินทางต่อขอบคุณทุกคนขอบคุณท่านสวัสดีครับ